สนับสนุนโดย ยาริดสีดวงทวารหนัก ตราสยามโอสถ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมสุดๆบรรณภพนะครับกับรายการสยามมงคลสุดสัปดาห์นะครับสัปดาห์นี้นะครับผมนำท่านผู้ชม มายัง บริเวณจังหวัดนนทบุรีนะครับ ที่แห่งนี้ ก็คือวัดแดงประชาราษฎร์นะครับวัดแดงประชาราษฎร์นั้นอยู่ตรงที่อำเภอบางกรวยนะครับจังหวัดนนทบุรี ด้านหลังผมนี้ก็คือพระประธานนะครับหลวงพ่อแดงศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ชาวบ้านนนทบุรีนั้นให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมากทีเดียวนะครับหลวงพ่อแดงนั้นท่านมีประวัติมาอย่างยาวนานทีเดียวนะครับและวัดแดงประชาราษฎร์นั้นก็เป็นวัดที่อยู่ในบริเวณนี้มีประชาชนนั้นมาทำบุญกัน อย่างสม่ำเสมอไม่ขาดตอนทีเดียวนะครับสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดสนใจนะครับของผู้คนที่มาทำบุญที่วัดแดงประชาราษฎร์ก็คือวัตถุมงคลครับ หนึ่งนั้นก็คือ ปี่เซียะ ปี่เซียะของวัดแดงประชาราษฎร์นั้นขึ้นชื่อ ว่าศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะครับยังไงนั้น ในส่วนของ ผู้ที่จะอธิบาย นะครับให้เราได้รับทราบก็คือหลวงพ่อ tiantek นะครับหรือว่าหรือว่าพระอาจารย์ธงชัยธรรมกาโมนะครับท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสซึ่งเราจะไป สัมภาษณ์ท่านในเบรกที่สองนะครับส่วนในช่วงแรกนี้นะครับผมขอนำท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของปี่เซียะนะครับในส่วนของความเป็นมาและก็วิธีการบูชา ปี่เซียะนะครับจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามกันได้ ได้เลยครับ ปี่เซียะ คือสัตว์สวรรค์มีหนึ่งเขามีปากไม่มีทวาร เชื่อกันว่าทรัพย์มีแต่เข้าไม่มีออก ปี่เซียะมีลักษณะแปดประการคือ หนึ่ง อ้าปากรับทรัพย์ สอง หางยาวกวักโชคลาภ สาม ยกหัวข่มศัตรูคู่แข่ง สี่ เท้าตะปบเงิน หาเงินเก่งรักษาทรัพย์ให้งอกงาม ห้า ก้าวขาคือก้าวหน้า หก ลิ้นยาวตวัดโชคลาภเงินทอง เจ็ด องอาจหน้าเกรงขาม และ แปด ไม่มีรูทวาร เงินเข้าอย่างเดียวไม่มีไหลออก อานุภาพพิเศษของปี่เซียะ สามารถสัมผัสกลิ่นของโชคลาภได้อย่างรวดเร็ว ชัดเจน และแม่นยำ ปี่เซียะเป็นสัตว์เทพมงคลที่มีลักษณะครบตามหลักเบญจธาตุ คือ มีสี่เท้าของสิงโตอันทรงพลัง เป็นธาตุทอง มีเขาและลำตัวเป็นกวางอันอ่อนช้อย เป็นธาตุน้ำ มีปีกของพญานกอันแข็งแกร่ง เป็นธาตุไฟ มีส่วนศีรษะของมังกรอันทรงพลัง เป็นธาตุไม้ มีหางแมวอันศักดิ์สิทธิ์ เป็นธาตุดิน และไม่มีรูทวารหนักและเบา จึงมีอานุภาพในการรับโชคลาภอย่างไม่รั่วไหลและแม่นยำ สำหรับข้อควรปฏิบัติเมื่อเริ่มบูชาปี่เซียะ จุดธูปเทียนบอกกล่าวพระ เทพเจ้า เจ้าที่เจ้าทางในบ้านว่า ขอนำปี่เซียะเข้ามาในบ้าน เพื่อนำโชคลาภเงินทองมาให้กับเรา แสดงความรักเหมือนเป็นสัตว์คู่กาย เช่น อาบน้ำ ลูบตามตัว อก หลัง จรดหาง บอกประมาณว่า ตัวเราเป็นเจ้าของ ให้ช่วยหาทรัพย์สินเงินทองมาให้ด้วย และควรจัดภาชนะใส่น้ำ ใส่น้ำที่สะอาดเปลี่ยนทุกวัน หรือทุกอาทิตย์ วางไว้ใกล้ๆกับปี่เซียะ ปี่เซียะที่ผ่านการประสิทธิมงคล หรือผ่านการเบิกเนตรแล้ว ไม่ควรวางไว้ในที่ต่ำ ที่ใกล้ห้องน้ำ ใต้บันได หรือเดินข้าม ทางนี้ห้ามยุ่งเกี่ยวใดๆกับปากและลิ้นของปี่เซียะเป็นอันขาด และห้ามนำไปงานที่เป็นอวมงคลอีกด้วย นั่นก็คือเรื่องราวของปี่เซียะนะครับ สัตว์สวรรค์ที่ทุกคนควรมีไว้บูชาในยุคแปดนี้นะครับ เรื่องราวของปี่เซียะในเบื้องลึกนะครับ ในส่วนของการจัดวางเมื่อเรานำไปบูชาที่บ้านแล้วจะทำยังไง เราติดตามกันในช่วงที่สองนะครับ ไปพบกับพระอาจารย์ธงชัยธรรมกโม หรือว่าหลวงพ่อ tiantek นะครับ ว่าเมื่อเราบูชาปี่เซียะไปที่บ้านต้องควรทำไง เดี๋ยวติดตามกันในช่วงที่สองครับ
สนับสนุนโดย ยาริดสีดวงทวารหนักตราสยามโอสถ สนับสนุนโดย ยาริดสีดวงทวารหนักตราสยามโอสถ
ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการสยามมงคลสุดสัปดาห์นะครับ กับผมสุดๆปนภพนะครับ อย่างที่เกริ่นไว้ตั้งแต่ช่วงแรกนะครับ ว่าช่วงที่สองนั้นเราจะมาพบกับผู้รู้เกี่ยวกับเรื่องราวของปี่เซียะนะครับ แล้วก็เป็นผู้ที่เอ่อเรียกว่าเชี่ยวชาญในการจัดวางปี่เซียะเมื่อเวลาที่เอ่อผู้ที่บูชานะครับ ปี่เซียะเนี่ยไปที่บ้านแล้วต้องทำยังไง จัดวางยังไงบ้าง แล้วก็ชนิดของปี่เซียะมีกี่ชนิดยังไงบ้างเนี่ยต้องมาหาท่านนะครับ ท่านก็คือพระอาจารย์ธงชัยธรรมกโมนะครับ หรือว่าหลวงพ่อหลวงพ่อ tiantek นะครับ ท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดแดงประชาราษฎร์ครับ นมัสการครับหลวงพ่อครับ ก็คงจะต้องถามก่อนเลยครับหลวงพ่อว่าปี่เซียะนี่จริงๆแล้วเนี่ยมีกี่แบบมีกี่รุ่นยังไงบ้างครับ
โอ้เยอะมากเลยปี่เซียะเนี่ย
ครับ
เมืองจีนเนี่ยมันกว้างใหญ่ไพศาล
ครับ
เพราะนั้นเขาเขารัฐบาลเขาสนับสนุน
ครับ
เขาสร้างมาเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยมันมันจะเกี่ยวข้องกับประเพณีวัฒนธรรมของเขาทั้งสิ้น
อืมครับ
เออ
ครับ
จะสังเกตดูว่าคนจีนเอ่อเชื้อคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ย
ครับ
อะไรที่มาจากเมืองจีนเนี่ย
ครับ
เออเขาจะต้อนรับเป็นอย่างดีเพราะว่ามันมันมันถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เล็กๆแล้ว
อืมครับ ครับผมครับ
นะว่าส่วนมากก็สิ่งใดที่คนจีนเขานับถือเขาก็จะถ่ายทอดมาเป็นเป็นพันปี
ครับ ครับ อืม ก็คือปี่เซียะเนี่ยก็เรียกว่าถ่ายทอดกันมาตั้งนานแล้ว
อ่าตั้งนานแล้ว
ให้กับอ่าเรียกว่าชนรุ่นหลัง
รุ่นแรกๆมังกร
เป็นมังกร
อ่ามังกร
ครับครับ
พอต่อมาก็เขาก็แยกออกมาอีกทีหนึ่ง
อืม
อ่าเป็นกิเลนบ้าง
ครับ ครับ
อ่าเป็นปี่เซียะบ้าง
แล้วก็ เป็นปี่เซียะนี่คือเป็นลูกมังกร
อ่าเป็นลูกมังกร
ครับครับ
ลูกมังกรตัวที่เก้า
อื
ตัวที่เก้าตัวที่แปดตัวที่เจ็ดตัวมันยังมีเยอะ
ม ก็ก็ก็คือแล้วก็คือแล้วแต่แล้วแต่จะเรียงลำดับลงมา
เอ่อคือคือทุกอย่างวัตถุมงคลของจีนเนี่ย
ครับ
เขาจะทำออกมาเป็นเป็นระบบ
ครับ
เริ่มต้นเนี่ยมังกรเนี่ย
ครับ
มังกรเนี่ยมันเป็นสัตว์จินตนาการ
อืม
สัตว์จินตนาการเพราะฉะนั้นมังกรมันมีสิบสองนักษัตริย์อยู่ที่มังกร
ครับ อ๋อครับ
เออสังเกตดูดีมังกรจะมีหนวด
ครับ
หนวดอย่างนี้งงนี่หนวดของชวด
อ๋อหนวดของเป็นของของหนู
หนวด ของหนูของหนูหมายถึงคนที่จะมีอำนาจวาสนา
ครับ อืม
เขาจะต้องมีจะต้องเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณดี
ครับครับก็คือว่องไว
อ่าชวดชวด
อืมครับครับ
มีเขา
มีเขาด้วย
วัว
อืม
อ่าฉลูฉลู
ก็ของฉลู
เออหมายถึงความเข้มแข็งอดทน
ครับ ครับ
มีเขี้ยว
มีเขี้ยวอีก
เอ่อคือเสือของเสือขาน
ครับ อ๋ออำนาจ
อ่าอำนาจมีอำนาจ
ครับครับ
แบบเสือมีอำนาจ
อ๋อครับ
นะ เอ่อตานี่
มี
กระต่าย
ตากระต่าย
ตาเถาะตาเถาะหมายถึงมีคุณธรรมตาเนี่ยตาตาตากระต่ายมองดูให้ดีมันเป็นสายตาของคุณธรรม
อืม อ๋อเป็นผู้มีคุณธรรม
ความอ่อนโยนความ เอ่อมีเมตตา
ครับผม ครับอืม
อ่าแล้วก็มาลง
มะโรง
สังเกตดูแล้วกันมังกรเนี่ยไม่ว่าจะมีมีปีกหรือไม่มีปีกเนี่ยบินได้ทุกตัว
ครับ ครับ
หมายถึงความสูงส่งทะเยอทะยาน
อ๋อคือลำตัวเนี่ยลำตัวใหญ่เป็นมะโรง
คนที่มีอำนาจวาสนา อ่าอ่าจะลักษณะของมาลงแต่ลำตัวจริงๆแล้วเป็นเรียวเนี่ยเป็นมาเสงนะ
อืม ครับ อ๋อมะเสงนี่เล็กๆอ๋อครับ
ลักษณะงูอ่าเป็นลักษณะงูมาเสง
ครับ
แล้วตะโพกตะโพกมังกรดูสังเกตให้ดีคึกคักเข้มแข็งเหมือนม้าอ่าเหมือนม้าเหมือนตะโพกม้า
อืมก็คือ มะเมียมีมะเมีย
ม้าเมีย
ครับ
เออมีเขา
มีเขาเหมือนแพะมะแม่อ๋
มาแม่เออมาแม่ คือหมายความว่าคนที่มีอายุเนี่ย
ครับ
เออมีอายุยืน
ครับ
นะคนคนนี้จะมีประเทศมีไหวพริบปฏิภาณดี
ครับ
อ่าจมูกเนี่ย วอก ลิง
จมูก
จมูกลิงดูจมูกมังกรให้ดีจมูกย่นย่น
ยังไงฮะ
จมูกย่นย่นจมูกลิง
อ๋อ ครับ ครับ
หมายถึงว่าสนุกสนานร่าเริง
อืม ครับ ครับ
ขาเนี่ย ไก่ไก่
อ๋อ
ละกาละกาขาของมังกรเนี่ยเป็นละกา
ครับเป็นลากา
เออหมายถึงความทนงทรนงองอาจ
ครับ ครับ
ตรงเวลา
ครับ นั่นก็คือ คือ
หน้าเนี่ยจอ
อ๋อออก
หน้าจอเออเออเออหน้าจอซื่อสัตย์
ออกเรียวๆมาหน้าหน่อย ครับครับ
กตัญญู
ครับ
แล้วหางเนี่ยกุล
หางเป็นของ
เป็นพวงเป็นพวงกุลหมายถึงโชคลาภเออ
ของของหมู เป็นโชคลาภ
หมูนี่สังเกตดูหมูเนี่ยไม่ต้องออกหากิน
ครับ
เออมีคนเอามาให้ใช่ใช่
มีคนเอามาให้อ๋อ ครับ
ขนาดนี้
ครับ
แล้วมังกรเหมือนกันแล้วปี่เซียะเนี่ยก็จะต้องถอดแบบจากพวกนี้มา
ก็คือเป็นลูกของมังกรตัวที่เก้า
อ่าคนจีนนี่สังเกตนะ
ครับ ครับ
มันจะมีสิบสองลักษณะ
ครับ
มังกรเนี่ยมันมีสิบสองอย่างเพราะฉะนั้นรูปมังกรมันก็จะต้องถอดแบบออกมาบางอย่าง
ครับ
อาจจะไม่ครบก็ได้
อ๋ออาจจะไม่ครบ
เออถ้าสมมติว่าเหมือนกับชวด
ครับ
สังเกตดีๆเหมือนกับชวดหนูนะ
ครับ ครับ
มาเมีย
ครับ
ละกาเหาะ
ครับ อืม
ชวดหมายถึงว่า หนู
ครับ
หนูตัวเล็กๆมันน่ารัก
อ๋อ
หนู
ครับ
แล้วมาเมียเนี่ย มัน ทรนงองอาจ สวยสวยม้านี่
หมา อืม
มีเสน่ห์มีเสน่ห์
ครับ
เออแล้วก็กระต่าย
กระต่าย
เหาะเนี่ยก็ตัวเล็กๆมันก็น่ารัก
น่ารักอืม
ไก่
ครับ
ก็น่ารัก
น่ารักสวยงามขนสวย
เอออันนี้หมายความว่า
ครับ
ถ้าสีลักษณะสีนักษัตริย์นี่ออกมาเนี่ย เขาจะเน้นที่ ความรัก
อืม
สุขภาพ
ครับ
ความสวยความงามอะไรลักษณะนี้
ครับ
พวกดาราพวกนักแสดงพวกอะไรเนี่ยเขาจะชอบ เป็นลักษณะอย่างนี้
ลักษณะอย่างนั้น
เออลักษณะสวยงามแต่ถ้า
นั่นก็ ครับ
แต่ถ้าเป็นลักษณะของธาตุดิน
ธาตุดิน
ฉลู เออเข้มแข็ง
อืม ครับ
มั่นคง
ครับ
แล้วก็ มะโลง
ครับ
นะนั่นกับ
อืมแล้ว
อ่าก็เรียกตรงตรงทะเยอทะยานหรือว่า
แล้วอย่างอ่า
จอหมาซื่อสัตย์
ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมแล้วก็
อืม
ม้าแม่
ครับ
แพะอันนี้หมายว่าเรื่องเกี่ยวกับความร่ำรวยอย่างเดียวเรื่องเงินทอง
อ๋อ มะ มะแมนี่เหรอครับ
เออจอฉลูมะโลงมะแม่เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง
อืม
ค้าขายร่ำรวยแต่ถ้าอำนาจ
ครับครับ อำนาจ
มันจะมีสี่อย่าง
สี่อย่าง
สี่นักษัตริย์
ครับ
มีเสือ
ครับ
เป็นใหญ่อยู่ในป่า
ขาน
เออขาน
อ่าครับ
วอกลิงเป็นใหญ่อยู่บนต้นไม้
มวกลิง อ๋อ
ลิงไม่เคยตกต้นไม้
ปีนป่ายเก่ง
อ่าไม่เคยตกต้นไม้เป็นผู้เชี่ยวชาญ
ครับ ครับ
งู
ครับ
ใหญ่อยู่บนพื้นปฐพี ตัวเล็ก
อืม ครับ
แต่ล้มช้างได้
ครับ
เป็นสัตว์ที่มีอำนาจก็ถึงมวลอำนาจหมูเมื่อกี้บอกแล้วไง
อืม ครับ
หมูนี่ก็เป็นสัตว์ที่มีอำนาจอยู่กับที่
อืม
ลิงเป็นใหญ่อยู่ในเอ้เสือเป็นใหญ่ในป่า ลิงเป็นใหญ่บนต้นไม้
ครับ
หมูเป็นใหญ่อยู่ในเมือง
ครับ
งูเป็นใหญ่บนพื้นปฐพีสี่อันนี้แสดงถึงอำนาจยศตำแหน่ง
นี่คือปี่เซียะแบบเดียว
แบบเดียว
อันนี้บูชาแบบเดียวได้
แบบเดียวได้
โดยที่โดยที่ไม่ต้องอ่าอ่าเรียกว่าเช่าไปเป็นคู่
นี่ไงเป็นตาประทับด้วยเองเป็นตาประทับสมัยก่อนเนี่ยพวกแม่ทัพพวกฮ่องเต้เจ้าเมืองเขาถึงจะต้องมีใครจะผ่านด่านเนี่ยเขาจะต้องประทับ
อืม อืม ครับ ครับ อ๋อ อ๋อประทับตาเหมือนพาสปอร์ตทุกวันนี้อืมครับครับ
ประทับตาเหมือน อ่าเหมือนพาสปอร์ตใช่ใช่หมายถึงว่ามีคุณจะมีอำนาจต้องผ่าน
อืมครับผม
ตาประทับตรงนี้ซะก่อน
ครับท่านผู้ชมครับก็คือปี่เซียะเนี่ยถ้าแยกเป็นชนิดใหญ่ๆก็คือมีสองแบบ
ใช่
หนึ่งคือแบบคู่ สองคือแบบเดียว
เดียว
ถ้าแบบคู่นี่สังเกตเท้าหน้าจะไม่เข้าเท่ากัน
อ่าจะยื่นอีกตัวเท้าซ้ายอีกตัวเท้าขวา
อ่า แต่ถ้าแต่ถ้าเช่าบูชาไปยืนเท้าซ้าย ไปด้วยกันนี้ไม่ได้นะ ก็ก็
แล้วแต่บางทีเนี่ยตัวซ้ายเนี่ยเขาเอาไปอยู่ที่ร้าน
ครับ
ไอ้ตัวนี้อยู่ที่บ้าน
อ๋อ อ๋อ
อ่าอย่างนี้ก็มีแล้วแต่บางคนคือ
อ๋อครับครับ
บางคนก็จะเป็นคู่ก็ได้หรือเดียวก็ได้
ครับครับก็ปี่เซียะ ที่อยู่ในวัดแดงประชาราษฎร์ นะครับที่หลวงพ่อได้ ทำการพิธีเบิกเนตรพุทธาภิเษกแล้วเนี่ยนะครับ ก็เรียกว่ามีพุทธคุณในด้านของโภคทรัพย์โชคลาภ
ปี่เซียะวัดแดงเนี่ย
ครับ
ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด
ครับ
ในเมืองไทยเพราะ
อืม
เงินทุกบาททุกสตางค์เข้าวัดทั้งหมด
ครับ อ๋อคือคือทำบุญ
อ่าก็คือทำบุญใช่
การทำบุญ การทำบุญครับผมคือการทำบุญแล้วบุญก็จะกลับมาก็เหมือนการสร้างบุญ
ใช่ใช่
เมื่อเราทำบุญแล้วก็คือการสร้างบุญเข้ากับเรา
ใช่
เราก็จะได้บุญนั้นกลับมา
อ่านี่แหละคือคือเหมือนกับเราทำบุญ
ครับผม อ๋อพอทีนี้เราพอเราพอเราเสร็จแล้วเราก็บูชาปี่เซียะไปเขามีเคล็ดลับยังไงครับหลวงหลวงพ่อครับการบูชาปี่เซียะว่า
หางเนี่ยหมายถึงโชคลาภจำได้ไหม
เพราะฉะนั้น ต้องลูบหางบ่อยๆอย่างนี้นะ
ต้องลูบต้องหัวไปถึงหาง อ่า
มือไหนก็ได้นะ
มือไหนก็ได้
ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้นะนี่ก็ลูบมาอย่างนี้นะ
อ่า
เสร็จแล้ว ลูบไปเรื่อยๆก่อนออกจากบ้านก็ลูบเข้ามาถึงบ้านก็ลูบ
ใช่ อ่าแล้วแต่คือคือถ้าใคร
ครับ อืม
ที่เลือกเนี่ย
ครับ
ถูกชะตา มักจะได้ผล
อ๋อสมมุติว่าผมเดินเข้ามาผมไม่รู้จักว่าจะหมายจะจะปี่เซียะตัวไหนดีนะเนี่ย
อ่า อ่า
ถ้าผมเห็นตรงไหนส่งประกายปิ้ง
อ่าถ้าถูกชะตาว่ามาอันนี้นี่
ดังนั้นดังนั้นแหละใช่เลย
เราชอบมากนั่นแหละจะได้ผล
ครับแล้วเรา
แต่ถ้าไม่ชอบอย่าเอาไป
เราต้องตั้งชื่อไหมครับ
มันมีชื่ออยู่แล้ว
อ๋อมีชื่อของเขาอยู่แล้ว
มีชื่ออยู่แล้วทุกรุ่นเนี่ยจะมีชื่อคนจีนนี่ก็จะเขาจะมีชื่อมาเลย
ครับ อื ม ครับ
ว่ารุ่นนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับการค้าขายนะ
ต้องตั้งชื่อว่าอะไร
รุ่นนี้เกี่ยวกับเออรุ่นนี้เกี่ยวกับ
อ๋อ
เกี่ยวกับเรื่องความรักนะ
ครับ อืมแล้วนี่มีอันหนึ่งครับหลวงพ่อครับอันนี้คืออะไรครับ
ลูกแก้วหมายถึงว่า บางทีเราลืมให้น้ำให้ท่าอะไรทุกนี้เขาก็จะได้ลูกแก้วไป
อ๋อคือปี่เซียะซึ่งเป็นวัตถุมงคลเนี่ยอย่างที่ท่านผู้ชมถ้ามีเรียกว่าหิ้งพระมีสิ่งวัตถุมงคลอยู่ที่บ้านก็มักจะวางแก้วน้ำไว้ด้านหน้า
การตั้งเนี่ยมีสองอย่าง
อืม ครับ
หนึ่งคือมีประธาน
ครับ
หมายถึงว่ามีอ่ามีเหมือนกับเปรียบอันนี้เปาวุ้นจิ้นอันนี้หวังเฉานี่หมาฮั่น
ครับ
อ่าบางอันถ้าไม่มีประธานก็ตั้งได้
อืม ตั้งคู่กันเฉยๆได้
ตั้งคู่เฉยๆก็ได้
อืมแต่ถ้าจะให้ดีให้ครบเนี่ยจะดีสุดแล้ว
จะดี
จะดีมากจะได้ทุกอย่าง
อ่ามีเปาวุ้นจิ้นมีหวังเฉามีหมาฮั่น
ครับ อืมเหลือจันเจ้านะครับท่านผู้ชม <laughs> อันนั้นในหนังในหนังนะฮะแต่ว่านี่ก็คือครบการบูชาปี่เซียะเนี่ย
<laughs>
ต้องเรียนถามหลวงพ่ออีกนิดหนึ่งว่าพอเรานำเข้าบ้าน
ตำแหน่งประธานเนี่ยเขาเรียกว่าเต่าดำ
อ๋อนี่ต่อดำ
เออเต่าดำหมายถึงเรามีที่พิงหลัง
อ๋อ
เออมีแบ็คมีแบ็คพิงหลังอันนี้ อันนี้เสือขาวนี่มังกรเขียวอันนี้ หงแดงหงแดง
อ๋อ อ๋อผมเข้าใจแล้ว
หงแดง
เอ่อแล้วเวลาที่เรา เช่าบูชา สมมุติมาเช่าบูชาที่วัดแดงประชาราษฎร์แล้วเนี่ยนำกลับเข้าไปบ้านเนี่ย เราต้องทำไงก่อนครับอันดับแรก
ส่วนมากเนี่ยคนก็จะบอก คือเหมือนจะอธิษฐาน
ครับ
เอ่ออนุญาต
ขออนุญาต
ขออนุญาตเอา วัตถุมงคลเนี่ยเข้าบ้าน
ครับ
ก่อน
ซึ่งปี่เซียะซึ่งเป็นสัตว์สวรรค์นี่นะ
ใช่
ครับอืมเพื่อที่จะขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางว่า
เจ้าที่เจ้าทาง
ขอนำ ปี่เซียะเทพแห่งสวรรค์เนี่ยเข้าไปช่วย รักษาลูกหลานให้ปลอดภัย
เออ ไปไปเรียกทรัพย์
อ่าแล้วไปเรียกทรัพย์คือ
อ่าหรือหรือปกครองทรัพย์อะไรลักษณะนี้พิทักษ์ทรัพย์
ปี่เซียะนี่มี คุณสมบัติอย่างหนึ่งนอกเหนือจากเรียกทรัพย์แล้วก็คือป้องกัน
ป้องกันพิทักษ์ทรัพย์
ป้องกันด้วยใช่ไหมครับพิทักษ์ทรัพย์ป้องกันสิ่งไม่ดีเข้ามาในบ้านด้วย
พิทักษ์ทรัพย์ ไม่ดีใช่ใช่
ครับก็คือเป็นเหมือนกับการแก้ฮวงจุ้ยไปอีกอย่างใช่ไหมครับหลวงพ่อ
อันนี้ก็มาที่มาก็คือ เรื่องฮวงจุ้ยโดยเฉพาะ
ครับ อืม
อ่าเป็นลักษณะนี้ปี่เซียะที่เกี่ยวกับที่ที่วางไว้ที่บ้านเนี่ยหรือไว้ที่โรงงานเนี่ยเกี่ยวกับ
เราวางไว้สมมติเปิดประตูบ้านมาปุ๊บเราวางไปตรงหน้าบ้านเลยได้ไหมครับ
ได้ถ้าเห็นเด่นถือว่า
ดีสุด
ดีที่สุด
อืมก็คืออยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม
เออ
แล้วพอประตูบ้านเข้ามามีแขกไทย มาเนี่ยนะมาที่บ้านมาปุ๊บเห็นปั๊บเลยเนี่ย
หรือวางตำแหน่งขุมทรัพย์ก็ได้
อ๋อตำแหน่งขุมทรัพย์
เออตำแหน่งขุมทรัพย์ก็ต้องเข้าไปในเว็บ
ครับ เว็บของหลวงพ่อนะฮะ
อ่าเว็บเว็บในนั้นมีเลยใครใครอยากจะรู้ว่าขุมทรัพย์ตัวเองอยู่ตรงไหน
ครับ ครับ
ก็เข้าไปในเว็บ
ก็ ดับเบิลยู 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 ดอท tiantek ดอท คอม
อ่า
อันนี้เข้าไป search ใน Google ได้เข้าไปดูแล้วก็สามารถที่จะเข้าไป
อ่า ถ้าไม่รู้
ครับ
วางไว้ทางด้านหัวนอนมุมห้องหัวนอนด้านไหนด้านหนึ่งก็ได้
อ๋อคือคือคือตรงตรงที่เรานอน
อ่าทางด้านหัวนอน
เตียง หัวนอน
เอ่อแต่ว่าตรงมุมตรงมุมห้อง
ครับ
มุมห้องด้านใดด้านหนึ่งก็ได้
อืม ครับผมครับผมโอ้นี่นะครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือคำอธิบายของหลวงพ่อจริงๆแล้วปี่เซียะนี่มีความหลากหลายมาก
หลากหลายใช้ได้หมายความว่า
มี ครับ
บางคนก็กลัวว่าจะไปวางต่ำไม่ได้
ครับ
ถ้าไปวางกับตีจูเอียะตีจูเอียะหมายถึงแม่พระธรณีก็ต้องอยู่กับพื้น
ครับ ครับ
อ่านี่ก็อยู่กับพื้นก็มี
อืม อ๋อบางทีก็วางตรงนั้นได้เหมือนกัน
ได้
อืมครับ
ก็ตีจูเอียะก็เป็นปาวุ้นจินไง
ครับ
เออปี่เซียะคือหวังเฉาหมาฮั่น
ก็วางข้างอ๋อท่านผู้ชมครับนี่นะครับนี่อีกตำแหน่งหนึ่ง สามารถไม่กำหนดไม่มีจำกัดว่าต้องทิศทิศไหนได้ที่ไหนไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ตรงไหนที่เรามองดูว่า เราชอบหรือเป็นมงคลหรืออะไรลักษณะนี้
ครับ
เออ
อืมก็คือสามารถจัดวางได้เลยตามสถานที่จุดที่เหมาะสม
ใช่
ที่คิดว่าเป็นมงคล
ใช่
ส่วนที่คิดว่าเป็นไม่เป็นมงคลก็จะไปวาง
ใช่
เท่านั้นพอ
เออ
นะครับแล้วที่สำคัญก็คือหมั่นลูบเรื่อยๆ
อ่า
นะครับออกจากบ้านก็ลูบ นะครับเข้ามาถึงบ้านก็ลูบแล้วก็ น้ำ ก็ต้องมีไว้ให้ ให้ดื่มให้กิน
มีน้ำได้ได้มีน้ำ
อืมนะครับก็เหมือนกับเคล็ดลับนะครับอย่างหนึ่งก็คือมีน้ำเปล่าวางไว้ให้ก็จะได้กินเปล่าอยู่บ่อย
อ่า ถ้าลืมก็ไม่เป็นไรเพราะว่ายังมีลูกแก้ว
ๆอ๋อมีลูกแก้วไว้ให้เล่นอยู่
อ่า
ลูกแก้วต้องมีไปด้วยนะครับ แล้วแล้วแล้วผมสงสัยถ้าเกิดว่ามีมีปี่เซียะสามในลูกแก้วลูกเดียวนี้พอไหมครับหลวงพ่อ
พอ
นะฮะ
โธ่เอ่อฟุตบอลก็เล่นกันในก็ลูกเดียว
<laughs> เดี๋ยวก็แย่งกัน <laughs> ไม่แย่งกันเหรอครับ
<laughs> เอ่อลูกเดียวกันไม่มีปัญหา
ไม่แย่งนะฮะ
โธ่ถ้าเล่นคนเดียวมันก็ไม่สนุก
<laughs> ต้องเล่นสองคน
เออ
ถ้าเกิดว่าเชิญปี่เซียะไปที่บ้านแล้วมีเสียงกุ๊กกักกุ๊กกักนี่ไม่ต้องคิดอะไรมากนะ <laughs> ก็คือกำลังเล่นลูกแก้วกันอยู่นะครับนี่นี่ก็คือเรื่องราวของปี่เซียะผู้ที่จะมาอย่างวัดแดงประชาราษฎร์เพื่อที่จะมาเช่าบูชาปี่เซียะไป
ไม่ต้อง อ่า
ประดับบ้านไปจัดวางเพื่อแก้ฮวงจุ้ยไปจัดวางเพื่อโชคลาภก็สามารถเข้ามาได้เลยทุกวันใช่ไหมครับหลวงพ่อ
ได้ มาทุกวัน
มาติดต่อได้ที่ กุฏิของหลวงพ่อ tiantek นะครับอยู่ด้านหน้าเลย
อ่า
วัดแดงประชาราษฎร์อยู่บนถนน บางกรวยไทรน้อย
บางกรวยไทรน้อย
นะครับก็ขับมาจากทางสะพานพระรามห้าก็ได้
อ่า
มาจากทาง
วัดสวนแก้วก็ได้
วัดสวนแก้วก็ได้นะครับคือได้สองทาง
ได้
นะครับจะอยู่ตรงกลางๆ สังเกตดูนะครับจะมี
อยู่ใกล้สะพานพระรามห้ามากกว่า
ทางพระรามห้าจะใกล้มากกว่า
จากนี่ไปสะพานพระรามห้าประมาณกิโลกว่า
ครับผมนี่นะครับนี่ก็คือเคล็ดลับของ คนที่จะประสบความสำเร็จในด้านโชคลาภในด้านหน้าที่การงานแล้วก็จะทำให้ครอบครัวมีความสุข
อ่า
ได้ด้วยเพราะว่าปี่เซียะนี่ก็คือเทพสวรรค์ที่คอยปกปักรักษานะครับรายการสยามมงคลนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณ พระอาจารย์ธงชัยธรรมกโมนะครับหรือว่าหลวงพ่อ tiantek ไว้ในโอกาสนี้นะครับ
อ่าเจริญพร
นมัสการครับ เวลาของรายการสยามมงคลสุดสัปดาห์นะครับในวันนี้ในเทปนี้ก็หมดลงแล้วนะครับผมสุดๆวรรณภพนะครับขออำลาไปก่อนพบกันใหม่ในเทปหน้าจะไปที่ไหนยังไงนั้นติดตามกันได้ต่อไปครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย ยาลิสีดวงทวารหนักตราสยามโอสถ